การสร้างอาณาจักรความมั่งคั่งของตระกูลอังเคิลเกิดขึ้นท่ามกลางความยากจนของประชาชน ผู้นำสูงสุดคนนี้เดิมเกิดในครอบครัวชาวนาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่จังหวัดกำปงจาม เป็นลูกคนที่สามจากพี่น้องหกคน ชีวิตในวัยเด็กนั้นยากลำบาก ถึงขนาดที่เขาต้องออกจากบ้านตั้งแต่อายุเพียง สิบสาม ปี เพื่อไปบวชเรียนกับพระที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงพนมเปญ ไม่มีใครคาดคิดว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจในอนาคต แต่คนมันจะปังอะครับ จากชีวิตลูกชาวนาได้ขึ้นมาเป็นผู้นำอันดับหนึ่ง ที่ครองอำนาจนานที่สุดในโลกอีกต่างหาก ฮุนเซนได้เข้าร่วมพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา หรือที่รู้จักกันในนามเขมรแดง ขณะมีอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้น แม้ข้อนี้ฮุนเซนจะปฏิเสธตลอดว่าตนเองเป็นเพียงทหารธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้เป็นสมาชิกแกนนำเขมรแดงแต่อย่างใด แต่แหล่งข้อมูลลับๆระบุว่าเขาคือผู้บัญชาการเขมรแดง และผู้บังคับกองพันเลยทีเดียวครับ แต่ในปัจจุบัน ถ้าใครกล้าตั้งคำถามหรือพูดว่าฮุนเซนก็เคยเป็นเขมรแดง ก็จะถูกจับโดนปรับอย่างหนัก หรือถูกอ้างว่ากำลังบิดเบือนประวัติศาสตร์ เพราะนี่เป็นประวัติศาสตร์ที่ห้ามตั้งคำถาม เพราะจะซวยโดยไม่รู้ตัว และกฎเหล่านี้ไม่ใช่กฎหมาย แต่มันคือเครื่องมือสร้างประวัติศาสตร์ปลอม ให้ขาวสะอาด ให้ผู้ที่เคยมือเปื้อนเลือดอย่างฮุนเซน ขณะที่เข้าร่วมกับเขมรแดง ในระหว่างการรบนี้ เขาต้องสูญเสียดวงตาข้างซ้ายไป และมันกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ติดตัวเข้ามาจนถึงทุกวันนี้ แต่หลังจากจับมือร่วมขบวนการกับเขมรแดง เขาก็ได้เปลี่ยนข้างไปหักหลังพรรคพวกเขมรแดงที่เคยร่วมรบกันมา ไปเข้ากับกองทัพเวียดนามในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อทหารเวียดนามได้เข้ายึดครองกัมพูชา เขาก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศ และในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็ได้เป็นรองนายกรัฐมนตรี และในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยวัยเพียง สามสิบสาม ปี จุดนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการไต่เต้าขึ้นสู่อำนาจ ที่กุมทั้งประเทศอย่างไร้ขีดจำกัดมากว่า สี่สิบ ปี และนับตั้งแต่ได้ครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เขาก็ไม่เคยปล่อยตำแหน่งและอำนาจในการควบคุมประเทศนี้ให้หลุดมืออีกเลย แม้เขาจะเคยแพ้การเลือกตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แต่เขาก็ได้ใช้วิธีการข่มขู่คู่แข่งว่า หากพรรคประชาชนกัมพูชาของเขาถูกกันออกจากอำนาจเมื่อไหร่ ก็อาจนำไปสู่สงครามกลางเมืองอีกครั้ง ทำให้เกิดการร่วมรัฐบาลที่กลายเป็นประวัติศาสตร์การเมืองแห่งเดียวของโลก เมื่อหนึ่งประเทศมีนายกสองคนในเวลาเดียวกัน เมื่อรักษาอำนาจของตนเองไว้ได้ ก็ค่อยๆยึดทุกอย่าง ฟังดูเหมือนเป็นวิธีการที่ไม่มีอะไร แต่แท้จริงแล้วมันไม่ต่างกับรัฐประหารเลยครับ อย่างไรก็ตาม การควบคุมอำนาจบริหารประเทศ และเครือข่ายธุรกิจแบบปราศจากผู้ต่อต้าน เพราะฝ่ายค้านจะถูกกำราบ โดยใช้วิธีทั้งนอกและในกฎหมาย ในกฎหมายนั้นมีการออกกฎหมายสกัดกั้น ใช้ทุกองค์กรในกระบวนการยุติธรรมเพื่อเป็นเครื่องมือในการเล่นงาน แต่หากรอดพ้นเงื้อมือกฎหมาย ก็ใช้วิธีผิดกฎหมายด้วยการไล่ล่า เพราะแม้จะหลบหนีลี้ภัยไปต่างประเทศ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะรอด กรรมวิธีเหล่านี้ทำให้ฮุนเซนครองตำแหน่งผู้นำประเทศมาหลายทศวรรษ ในปี สองพันยี่สิบสาม สมเด็จฮุนเซนประกาศวางมือจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และส่งไม้ต่อให้ลูกชาย คือนายฮุนมาเน็ต ขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ ว้าว เขมร all new แล้วครับทุกคน ครั้งนี้ถือเป็นการเปลี่ยนผ่าน และน่าจะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศแน่ๆ แต่โนครับ การเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้ไม่ใช่การเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของกัมพูชาแต่อย่างใด แต่เป็นแค่การสืบทอดอำนาจผ่านสายเลือดเท่านั้น เพราะฮุนเซนก็ยังคงบงการอยู่เบื้องหลัง แถมยังดำรงตำแหน่งผู้นำพรรคประธานวุฒิสภา ที่มีอำนาจในการถอดถอนนายกอีกด้วย การกระทำเหล่านี้ทำให้ฮุนเซนกลายเป็นคนที่เผด็จการซะเอง ทำให้ตระกูลนี้มีฐานะมาเป็นมาเฟียระดับประเทศ ที่ครองอำนาจเบ็ดเสร็จในกัมพูชามาหลายทศวรรษ และไม่มีทีท่าที่จะมีใครมาทำอะไรตระกูลนี้ได้เลย ตระกูลเผด็จการนี้มีความมั่งคั่งมากท่ามกลางรัฐที่ล้มเหลว ฮุนเซนได้ครองตำแหน่งแบบเผด็จการเบ็ดเสร็จตระกูลเดียวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาเกือบ สี่สิบเจ็ด ปี ผ่านตำแหน่งทั้งนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี และประธานพรรคประชาชนกัมพูชา ประธานวุฒิสภา เป็นมาหมดแล้วครับ ตำแหน่งใหญ่ๆ เหลืออีกตำแหน่งเดียวที่ยังเป็นไม่ได้คือตั้งตนเป็นกษัตริย์เท่านั้นแหละครับ เรื่องกษัตริย์ของที่นี่ก็เหมือนมีไว้เฉยๆครับ ไม่ได้มีปากมีเสียงหรืออำนาจใดๆ เพราะนับตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งที่สอง และต่อๆมา พรรคของฮุนเซนก็ชนะมาโดยตลอด ส่วนพรรคนิยมกษัตริย์ก็สาบสูญจนไม่เหลือแล้วล่ะครับ กษัตริย์องค์ปัจจุบันก็ไม่ได้สนใจการเมืองแล้วมาแต่ไหนแต่ไร ที่ครองบัลลังก์ทุกวันนี้ก็เพราะถูกฮุนเซนเชิญมาครองราชย์เพื่อให้เป็นเครื่องประดับเท่านั้น กษัตริย์มีหน้าที่ทรงงานแค่ตามประเพณี ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม เพราะอะไรคงรู้นะครับ แม้แต่ราชวงศ์ก็ยังไม่มีอำนาจเหนือฮุนเซนเลย ประเทศกัมพูชาไม่มีการเลือกตั้งที่โปร่งใสมานานมาก เพราะพรรคฝ่ายค้านถูกยุบ นักเคลื่อนไหวถูกจับหรือโดนอุ้มหายตัวไปอย่างปริศนา วงการนี้มีแต่ผลประโยชน์ส่วนตน ไร้ผลงานพัฒนาประเทศ จนคนจนเต็มเมือง แต่หลังจากที่มีการเลือกตั้ง ฮุนเซนก็ชนะอย่างเด็ดขาดมาโดยตลอด พรรคประชาชนกัมพูชาก็ได้จัดตั้งองค์กรทางเศรษฐกิจการเมือง แล้วก็ให้บุตรหลานและเครือญาติพี่น้อง ยึดครองตำแหน่งสำคัญสำคัญทั้งในรัฐบาล รัฐวิสาหกิจ และธุรกิจขนาดใหญ่ ทั้งในโหมดการเกษตร เหมืองแร่ พลังงาน สื่อต่างๆ หรือแม้แต่อสังหาริมทรัพย์ ล้วนถูกควบคุมโดยครอบครัวนี้ หรือกลุ่มทุนที่ได้ทำการอำพรางผลประโยชน์ผ่านสะใภ้เขยญาติห่างๆ และการถือสัมปทานภายใต้พรรคการเมืองของฮุนเซนทั้งสิ้น ก็ฟาดเรียบตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ นี่คือความน่ากลัวที่สุดของระบอบเผด็จการของผู้นำที่กินรวบอำนาจทางเศรษฐกิจและกดขี่ประชาชนกัมพูชาที่ล้วนลำบากยากจน เศรษฐกิจกัมพูชาก็ตกต่ำเป็นอย่างมาก ยิ่งประกอบกับสถานการณ์ช่วงนี้ กัมพูชาก็ยิ่งอดอยากไปใหญ่เลยล่ะครับ เพราะว่าแรงงานก็ขาดรายได้ ผู้คนก็อดอยาก เพราะว่าข้าวของเครื่องใช้ก็มาจากทางฝั่งไทยทั้งสิ้น ก็รอเวลาให้หมดล่ะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีสินค้าเติมแล้ว รออยู่ไปวันๆ ถ้าหมดมาเมื่อไหร่ก็กินกันเองเถอะครับ ส่วนผลผลิตทางการเกษตรนั้นก็รอวันเน่า เพราะไม่ได้ส่งออกมาที่ประเทศไทย โดยความที่ประเทศไม่เดินหน้า ไม่มีการพัฒนาอย่างเอาจริงเอาจัง ยกตัวอย่างการคมนาคม ถนนหนทางที่นี่ ถ้าใครเคยไปเยือนจะเห็นสภาพถนนที่ค่อนข้างแย่มากๆ ขนาดเมืองหลวงแท้ๆ ชนบทไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไร้การเหลียวแลสุดๆ บางทีถนนพัง ชาวบ้านเดือดร้อน ทนไม่ไหว ชาวเขมรเนี่ยต้องลงขันซ่อมถนนกันเอง ส่วนรถไฟที่เป็นการเดินทางที่สะดวกที่สุด ยังไร้การพัฒนา แผนการสร้างทางรถไฟฟ้าและรถไฟความเร็วสูง มีแต่แผนการครับ แผนการในอนาคตด้วย ซึ่งไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ เพราะปัจจุบันจะแค่ปรับปรุงเส้นทางหลักสองสาย ที่มีอยู่ในปัจจุบันก็ยังยากมาก ไม่ต้องพูดถึงสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ เสียมเรียบอังกอร์ ที่ข่มไทยว่าเนี่ยสนามบินชั้นใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งสนามบินนี้ได้รับทุนสนับสนุนจากจีน ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่ง อย่างนครวัด ที่บรรยากาศตอนนี้เงียบเหงามาก มีผู้โดยสารมาใช้บริการค่อนข้างน้อย ซึ่งผู้เชี่ยวชาญกัมพูชาได้ฟันธงว่า เจ๊งแน่นอนครับ นอกจากนี้ โครงการคลองฟูนันเตโช ที่ได้เชื่อมแม่น้ำโขงออกสู่อ่าวไทย เพื่อหลีกเลี่ยงการพึ่งพาท่าเรือเวียดนาม ที่เป็นความหวังของประเทศ ก็ระงับการสร้างไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากขาดทุนและเป็นหนี้จีน คลองสายนี้มีความกว้าง หนึ่งร้อย เมตร ลึก ห้าจุดสี่ เมตร ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เมกะโปรเจกต์ดังกล่าว มีมูลค่ามากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ พอโปรเจกต์สะดุดจึงทำให้คนตกงานจำนวนมาก ทำให้แรงงานกัมพูชากว่า สอง ล้านคน ต้องหนีความยากจนข้ามแดนมาทำงานในไทย จนสามารถส่งเงินกลับบ้านปีละกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท แรงงานเหล่านี้กลายเป็นเสาหลักของรายได้ของประเทศแทนรัฐบาลกัมพูชาที่ละเลยหน้าที่ดูแลประชากร ตอกย้ำความไร้ประสิทธิภาพและไร้ฝีมือของผู้นำอย่างถึงที่สุด ล่าสุด ได้ปั่นกระแสขัดแย้งกับไทย เรียกร้องแรงงานเขมรกลับบ้าน หลอกว่ามีงานรองรับกว่า สองแสน อัตรา และชักจูงว่าจะขึ้นค่าแรงเป็นวันละ สองร้อยสี่ บาท และจะมอบโฉนดที่ดินให้คนที่กลับไป แล้วก็มีคนเชื่อกลับไปจริงๆครับ แต่กลับมาแล้วกลับไม่มีงานทำอย่างที่บอก ค่าแรงอย่างต่ำเฉลี่ยก็แค่วันละร้อยกว่าบาท แต่อยู่ไทยนั้นได้ถึง สองร้อย สามร้อย แถมสภาพเศรษฐกิจตอนนี้ข้าวของค่อนข้างแพง ข้าวตกจานละเกือบร้อยห้าสิบ กินที่ไทยได้เกือบสามมื้อ จะกลับมาไทยก็กลับไม่ได้ เพราะตอนไปเชิดมั่นจ้องหองปากดีไว้เยอะ พอชายแดนมีปัญหา ตอนนี้ความรู้สึกคนไทยก็ไม่ได้เอ็นดูเขมรเหมือนแต่ก่อน แถมมีพม่ากับลาวที่รอเสียบ ตำแหน่งหลักตอนนี้ที่รอประชาชนอยู่ก็คือตำแหน่งทหาร เมื่อแรงงานกลับมาก็ฉวยโอกาสเกณฑ์แรงงานวัยรุ่นและชายฉกรรจ์ไปเป็นทหาร เพราะกัมพูชาเพิ่งจะประกาศบังคับใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารประชาชนอย่างจริงจัง เพื่อรับมือกับไทย แต่ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่บอกว่าพร้อมจะรับใช้ชาติ แต่ก็มีจำนวนหนึ่งที่กังวลกับเรื่องนี้ โดยยังแสดงท่าทีกึ่งรักชาติกึ่งรักตัวเอง แต่ทันทีที่ตกลงจะรับใช้ชาติ ก็จะได้รับการฝึกแค่สี่วันเท่านั้น แล้วก็ส่งเป็นแนวหน้าทันที หลังหักค่าอาหารและที่พักแล้ว จ่ายเงินเดือนคิดเป็นเงินไทยแค่ สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น แต่จากการปะทะล่าสุดก็ไม่มีการเปิดเผยผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บที่แท้จริง เพราะกลัวว่าจะทำให้ชาวกัมพูชาที่บอกว่าพร้อมรับใช้ชาตินั้นเปลี่ยนใจ ศพทหารมากมายจึงถูกทิ้งไว้กลางสนามรบ ญาติพี่น้องก็เริ่มตามหา แต่ก็คงเงียบอีกตามเคย เพราะถ้าพูดมากแล้วผู้นำไม่สบอารมณ์เข้า ก็เตรียมไปเฝ้ารากมะม่วงได้เลย ตอนนี้ก็รอให้ศพเน่าสลายไปเอง เพราะกัมพูชาก็ไม่สนใจ เพราะเขาบอกว่าไม่ใช่ศพคนกัมพูชาครับ จากปัญหาต่างๆ ที่รวมขมวดเป็นปมใหญ่ ทำให้ตอนนี้ตระกูลมาเฟียแห่งแคนโบเดียกำลังสั่นคลอนอย่างหนัก พอภาพลักษณ์ก็กำลังแย่ ทั่วโลกก็เริ่มรู้แล้วครับว่ากัมพูชานั้นตอแหลเก่ง เพื่อนบ้านรอบข้างก็ไม่มีใครอยากคบหาด้วย แล้วกับไทยเอง เรื่องนี้กัมพูชาถือว่าเดินเกมโง่มาก ที่มามีปัญหากับเพื่อนบ้านที่ดีที่สุด เพราะป่วยก็มารักษาที่ไทย ข้าวของเครื่องใช้ก็ไทยทั้งนั้น ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค รวมถึงพลังงานต่างๆ ทั้งการนำเข้าน้ำมันและก๊าซ เนื่องจากยังไม่มีการขุดเจาะแหล่งน้ำมันและก๊าซสำรองใต้ทะเล โดยกระทรวงเหมืองแร่และพลังงานของกัมพูชา คาดว่าความต้องการน้ำมันและก๊าซภายในประเทศจะเพิ่มขึ้นอีกมากมาย แต่มามีปัญหากับไทยแบบนี้ก็จบสิ้นครับ แต่เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ การสร้างสถานการณ์ที่ให้เกิดการปะทะเพื่อให้มีเรื่องไปฟ้องศาลโลก เพื่อให้ได้มาในพื้นที่ทับซ้อน ด้วยการใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่อาจจะทำให้ได้อธิปไตยเหนือประเทศไทย แบบที่เคยได้กับเขาพระวิหาร ซึ่งถ้าทำสำเร็จแล้วก็จะได้สองต่อเลยครับ ได้ทั้งอำนาจของลูกชายที่ตอนนี้ลดลงและไม่มีความน่าเชื่อถือ ถ้าแผนวีรบุรุษนี้สำเร็จก็จะได้คะแนนความนิยมกลับคืนมา และหากได้พื้นที่มันก็อาจจะรวมถึงพื้นที่ทางทะเลด้วย หากได้ไปก็จะได้ทรัพยากรทางทะเลที่ยังไม่ได้ขุดสำรวจ ทั้งก๊าซทั้งน้ำมัน ยิงปืนนัดเดียวได้ทั้งนกได้ทั้งรัง แต่ตอนนี้มันยากมาก เพราะทุกอย่างกำลังจะพังทลาย ทั้งการชิงอำนาจกันเองภายใน แรงกดดันจากเวียดนาม ปัญหาจีนเทา อาชญากรรมออนไลน์ คะแนนนิยมก็เสื่อมลง แถมมาสร้างศัตรูภายนอกอีก นอกจากนี้สหรัฐยังประกาศแบนกัมพูชาเป็นหนึ่งใน สามสิบหก ประเทศที่ห้ามเข้าสหรัฐ อ้างว่าเพื่อป้องกันภัยคุกคาม ถือว่ามีปัญหารอบตัวเลยทีเดียวครับ ฮุนเซนในวัย เจ็ดสิบสอง ปี กำลังพยายามถ่ายโอนอำนาจจากตัวเองไปสู่รุ่นลูก รุ่นหลาน โดยเฉพาะรุ่นลูกนั้น ฮุนมาเน็ต แท้จริงแล้วก็เป็นเพียงหุ่นเชิดของพ่อที่สั่งการไม่ได้จริง แถมบริหารประเทศไม่เป็น นอกจากนี้ก็ยังมีตัวละครลับมากมาย อย่างฮุนมานิต ลูกชายอีกคน ที่เคยอยู่เบื้องหลังข่าวกรองสายลับ ที่เริ่มเคลื่อนไหวแนวต่อต้านฮุนมาเน็ต และพยายามยึดอำนาจอย่างเงียบๆ โดยมีเชื้อพระวงศ์กลุ่มหนึ่งสนับสนุนอยู่ และตัวแปรอีกคนคือฮุนมานี ลูกชายคนเล็กที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงกิจการพลเรือน และรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชา คนนี้แหละครับ ที่ทำหน้าที่ปลุกกระแสชาตินิยม จัดตั้งสหภาพสหพันธ์เยาวชนแห่งกัมพูชา เพื่อดึงคนหนุ่มสาวเขมรออกจากฝ่ายค้าน และยังเป็นผู้นำในกิจกรรมชุมนุม เพื่อปลุกระดมแสดงจุดยืน สนับสนุนกองทัพ สู้กับไทย สามคนนี้เองที่อาจมีลับลมคมในกัน และพร้อมที่จะห้ำหั่นกันได้เสมอหากมีโอกาส ถือเป็นศึกสายเลือด Game of Thrones ที่รอวันปะทุเลยครับ นอกจากนี้ยังมีปัญหาใหญ่ระดับโลกอย่างเมืองร้างสีหนุวิล จากเมืองท่าสำคัญ ถูกแปลงสภาพเป็นแหล่งคาสิโนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง ภายใต้การลงทุนของจีนเทา ที่ถูกซุบซิบว่าอาจจะมีเอี่ยวต่อรายได้หลักของประเทศ ที่สร้างปัญหาอาชญากรรมเพิ่มขึ้นต่อเนื่องและมั่นคงมาก แต่เศรษฐกิจท้องถิ่นกลับไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ชาวบ้านถูกไล่ที่ไม่มีสาธารณูปโภคพื้นฐาน เพราะไฟฟ้าที่ต้องพึ่งพาดันมาจากไทย หากไทยตัดไฟ รายได้หล่อเลี้ยงประเทศก็จะหายไปด้วย นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไม่พอใจไทย กัมพูชานั้นก็เริ่มเกิดกระแสต่อต้านภายใน เพราะชาวกัมพูชาท้องถิ่นไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรเลย และเริ่มเกิดความไม่พอใจระบบเศรษฐกิจที่ตระกูลฮุนเซนผูกขาดกินรวบไปหมด สินค้าเขมรอย่างนมผง ผ้าอ้อม เสื้อผ้า โรงเรียน มหาวิทยาลัย สื่อ ทีวี หรือแม้แต่ถุงยางอนามัย ล้วนอยู่ในมือธุรกิจของตระกูลฮุนเซนทำขายเองทั้งสิ้น ประชาชนรับบทผู้ซื้อ ซื้ออย่างเดียว ไม่มีการลืมตาอ้าปาก เงินก็ไม่งอกเงย เพราะไม่มีรายได้จะขายอะไรก็ซ้ำ จะทำขายเงินก็ไม่หนาเท่าตระกูลอันดับหนึ่ง ทำให้คนเขมรเริ่มเบื่อหน่ายไม่พอใจรัฐบาล แต่หากยิ่งมีการเผยแพร่ภาพข้อมูลความโหดร้ายของสงคราม อาจจะทำให้กระแสพลิก จากพร้อมรับใช้ชาติ มาเป็นต่อต้านระบบฮุนเซนก็เป็นได้ เมื่ออำนาจของฮุนเซนเริ่มไม่มั่นคง จึงผันตัวมาเป็นตาเฒ่าตัวแสบ และแผนการสร้างศัตรูภายนอกอย่างประเทศไทย ก็กลายเป็นกลยุทธ์สุดท้าย เพื่อรักษาระบอบเผด็จการเอาไว้ไม่ให้พังทลาย เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ หากระบบของฮุนเซนล้มลง ใครจะขึ้นมาแทน และประเทศนี้จะหยุดย่ำอยู่กับที่ถึงเมื่อไหร่ ผมมีเพื่อนเป็นคนกัมพูชาเยอะมากครับ ผมก็สงสัยว่าทำไมคนกัมพูชาไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลย เขาบอกว่าอยากทำครับ แต่กลัวตาย เพราะจะเอาอะไรไปสู้กับเจ้าของประเทศ ตอนนี้ก็ปิดหูปิดตาประชาชน ออกข่าวมอมเมาประชาชนไปวันๆ เพราะหากเขาตาย ลูกๆของเขาลำบากแน่นอนครับ เพราะจะมีการแย่งชิงอำนาจกันอย่างโคตรรุนแรง แต่ผมเชื่อว่าหลังจากนั้นกัมพูชาจะดีขึ้นครับ แต่ตอนนี้เราก็มารอดูกันครับ ว่าฮุนเซนเขาจะทำยังไงต่อไป เพราะแผนการมันไม่เป็นดังหวัง เรียกว่าหมาหัวเน่าได้เลยตอนนี้ ผมละรอรอ รอจะชมจุดจบครับ ว่าเขาจะงัดไม้เด็ดอะไรออกมาอีก เพราะแว่วๆว่าจะจับมือสหรัฐ ถ้าเอาจริง ถือเป็นการกระโดดขาคู่ถีบหน้าจีนเขาอย่างจัง นึกภาพตอนจบไม่ออกเลยครับ เพราะตอนนี้เหมือนสถานการณ์ของเขมรมันมืดมนไปหมด แต่ต้องยอมรับนะครับ ชาวเน็ตเขาเจ๋งจริง ขยันออกข่าวปลอมมาให้เราหงุดหงิดได้ทุกวัน ก็ภาวนาให้ประเทศนี้ไปเล่นที่อื่นบ้าง กูเหนื่อย ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่มีข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ